สวดมนต์เย็นบนพระที่นั่งบ่ายวันนี้มังคะ เสด็จให้มาทูลถามเสด็จว่าจะเสด็จหรือไม่เสด็จ ถ้าเสด็จจะเสด็จ เสด็จจะเสด็จด้วย พลอยไม่เคยได้ยินใครพูดราชาศัพท์ใช้คำว่าเสด็จคำเดียว แต่ได้ความทั้งประโยคและรวดเร็วเช่นนั้น ด้วยความแปลกใจจึงหันไปดู เสด็จทรงพระสวนกิ๊ก รับสั่งว่า พลอยถ้าจะยังไม่เคยได้ยินภาษาชาววัง ไหนพลอยบอกมาลัยเขาสิ ว่าเสด็จให้ไปทูลเสด็จว่าเสด็จจะเสด็จ ถ้าเสด็จจะเสด็จด้วยเสด็จก็จะดีพระทัยมาก <laughs> เป็นอย่างไรคะ เคยมีหนังสือเล่มไหนบ้างไหมคะ ที่เขียนแล้วชวนให้คนอ่านหยุด กึก เอ้ย คืออะไรกัน ท่านคิดได้อย่างไร นี่ก็คือสี่แผ่นดินค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ มากกว่าหนังสือ ที่เอ้ยบอกแล้วว่าเราจะชวนคุยกันในเรื่องของสี่แผ่นดินเล่มโปรดของเอ้ยต่อ ประโยคอันนี้ถ้าใครเป็นแฟนท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชน่าจะเคยได้ยิน อ่านหนังสือเป็นแฟนละครใช้ดูบนจอก็น่าจะได้ยินอยู่ อันนี้เป็นในช่วงที่พลอยเข้าวังเจอกับเสด็จครั้งแรกที่แม่แช่มพาขึ้นไปถวายตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ซึ่งเขาอยู่กันเป็นตำหนักตำหนัก ก็มีข้าหลวงของอีกตำหนักหนึ่งชื่อแม่มาลัยนะคะ มาถามเสด็จ เสด็จคำแรกคือประธานเป็นบุคคล คือเจ้านายของตำหนักที่พลอยไปเป็นข้าหลวงอยู่นั่นเอง เสด็จซึ่งไม่มีชื่อในเรื่องก็เรียกกันว่าเสด็จ เสด็จให้มาถามเสด็จว่าเสด็จจะเสด็จไหม เสด็จในคำถัดมาก็คือราชาศัพท์ที่แปลว่าไป เมื่อเอามาพูดซ้อนกัน มันก็เลยกลายเป็นคำเดียวกัน แต่คำหนึ่งคือประธาน อีกคำหนึ่งคือกริยา ซึ่งพออ่านแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็น keyword อย่างหนึ่งของหนังสือเล่มนี้เลย ซึ่งไม่มีเรื่องไหนนะคะที่เขียนได้แบบนี้ ทั้งหมดเนี่ยก็คือความแยบยลคมคายของผู้ประพันธ์นั่นเอง ถ้าอันนี้พูดโดยภาษาชาวบ้านไม่ได้เป็นภาษาราชาศัพท์ มันก็จะเป็นว่า สวดมนต์เย็นบนพระที่นั่งบ่ายวันนี้ เสด็จให้มาทูลถาม ถ้าสมมุติไม่เป็นราชาศัพท์นะคะ ก็จะเป็นเสด็จให้มาถามว่าเสด็จจะไปหรือไม่ ถ้าเสด็จไป เสด็จก็จะไปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะฟังง่าย แต่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเล่นคำโดยเอาคำราชาศัพท์ที่ท่านรู้อยู่ว่าเป็นประธานได้เป็นกริยาได้มาพูดเป็นกิมมิคเหล่านี้ค่ะจะมีเป็นช่วงๆอยู่ในหนังสือสี่แผ่นดินนะคะมันมีรสชาติที่สนุกเยอะแยะมากและอย่างที่เอ้ยบอกว่าเดี๋ยวฟังต่อไปเรื่อยๆสี่แผ่นดินจะเป็นหนังสือที่ทำให้เราได้รู้เรื่องในวังที่หาฟังได้ยากมากมากกว่าประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าตามยุคตามสมัยตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 8 มาฟังกันต่อค่ะ มีอะไรอีกในเรื่องของในวังที่ว่าควรจะรู้แล้วก็น่ารักน่ารักอันนี้คราวที่แล้วเอื้อยจบลงตรงที่ว่าเอาพลอยใช่ไหมคะมาอยู่ในวังแล้วพลอยไปอุโมงค์กับช้อยใช่ไหมคะรู้ละว่าอ๋อ เขามีการเข้าห้องน้ำห้องส้วมกันแบบนี้เองสมัยรัชกาลที่ 5 ในรั้วในวังคราวนี้เมื่อตอนจะกลับจากอุโมงค์ ก็ดูกลับจากห้องน้ำมันเนาะนึกถึงว่าถ้าอยู่ใน ชุมชนที่ใหญ่มาก เดินกลับตำหนักก็ไม่น่าจะมีอะไรแต่เขามีประเพณีค่ะอันนั้นคือประเพณีการเดินกลางคืนในพระราชสำนักฝ่ายในหมายถึงว่าเฉพาะฝ่ายในก็คือที่มีหญิงล้วนนะคะ อ่ะลองฟังดูนะว่าอันนี้ทำให้เรารู้อะไรบ้าง ช้อยพาพลอยไปอุโมงค์ระหว่างทางกลับช้อยเตือนพลอยให้รีบกลับตำหนักก่อนค่ำเพราะไม่ได้เอาเทียนมาด้วยช้อยบอกพลอยว่า เดินในวังกลางคืนต้องจุดไฟจำไว้นะพลอยเดินมืดๆเป็นเกิดเรื่อง เรื่องที่เกิดคือโดนโขนจับ หมายความว่าอะไรโขนก็คือตำรวจวังนั่นแหละค่ะแต่ทั้งหมดเป็นผู้หญิงนะคะ ความหมายอันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าในพระราชตำหนักนะคะพระราชสำนักฝ่ายในเนี่ยเขาจะต้องทุกคน พอตกฟ้ามืดหมดแสงอาทิตย์จะต้องจุดไฟจะเป็นคบหรือเป็นโคมเนี่ยเดินไปมาหาสู่กันจากตำหนักนี้ไปตำหนักนู้นหรืออะไรก็แล้วแต่ชาววังต้องปฏิบัติโดยเคร่งครัดค่ะเพราะอะไร เพราะว่าแต่ก่อนไม่มีไฟฟ้าไงคะ มันจะมืดหมดเพราะฉะนั้นเหตุที่บังคับ กำหนดเลย ให้ทุกคนจะต้องถือโคมเพราะการคนแปลกหน้าค่ะอาจจะแฝงตัวเพราะว่าวังใหญ่โตถึงแม้ว่าจะมีการปิดประตูวังชั้นในแต่ก็ไม่แน่เกิดมีการพลาดพลั้งใครคุมตัวเข้ามาผู้ชายใช่ไหมคะคุมหน้าคุมตาเข้ามามันก็จะอันตรายได้เขาป้องกันอันตรายนั่นเองนะคะจะได้เห็นหน้ากันชัดเจนและเขาก็จะมีป้อมยามเล็กๆนึกออกเหมือนป้อมตำรวจนะคะที่โขนจะอยู่เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าโขนเนี่ยเขาก็จะจุดไฟโคมเอาไว้ใครที่เดินมาแล้วเกิดไฟโคมของตัวเองดับก็ต่อได้กับตรงโขนนะคะอันเนี้ย เป็นอะไรที่ เขาก็ทำกันแบบนี้ไม่เว้นนะคะเจ้านงเจ้านาย ก็ต้องถือเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าเสด็จเป็นขบวนก็จะมีพนักงานหรือข้าหลวงเนี่ยถือโคมนำหน้าเขาเรียกว่าคนนำโคมแล้วก็ยังส่องข้างหลังอีกคนที่ส่องข้างหลังเขาเรียกว่าคนนำเทียนค่ะ นะคะนี่เองเป็นอีกเรื่องหนึ่งในวังที่ว่าน่ารู้มากเลยนะคะในสี่แผ่นดินเนี่ยมีหมดเลยไปค่อยๆอ่านอย่างละเอียดละออเราจะรู้สึกสนุกและว่าโอ้บ้านเมืองเราเป็นแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีอีกเรื่อง ต่อเนื่อง สมมุติเวลาผ่านไปพลอยก็อยู่ในวังเริ่มชินใช่ไหมคะแม่แช่มก็เข้ามาหาเป็นระยะตอนหลังแม่แช่มเขาก็แต่งงานออกเรือนไปได้กับ พ่อค้าเป็นชาวบ้านธรรมดาคือพ่อฉิมนะคะที่อยู่แถวฉะเชิงเทราแล้วสุดท้าย แม่แช่มของพลอยก็อายุสั้นก็ท้องคลอดลูกเสียชีวิตพลอยก็เลยมีชีวิตที่ฝากตัวเองไว้กับในวังนะคะตั้งแต่นั้นมาถึงแม้จะมีบ้านฟากกโน้นของ ท่านพ่ออยู่ที่คลองบางหลวงก็ตามแต่นั่นก็คือพอมาเป็นสาวชาววังแล้วเนาะก็ต้องมีการทูลเสด็จลาออกไปบางครั้งบางคราว เรื่องที่จะ ให้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันค่ะ ตอนที่แม่แช่มเริ่มเอาพลอยไปอยู่ในวังแล้วตัวเองจะออกมาข้างนอกลูกเริ่มจะเป็นสาวละแม่แช่มก็เริ่มที่จะสอนลูกเขาจะมีประเพณีการใส่เสื้อผ้าไม่ได้ใส่มั่วไม่ได้นะเขาถือว่าใครที่มีความรู้จะไม่นุ่งมั่วมีความรู้แต่ก่อนก็หมายถึงในรั้วในวังนั่นเองเพราะเป็นแหล่งที่อุดมด้วยวิชาการช่างฝีมือเอ่ยการศึกษาลูกท่านหลานเธอที่ได้เรียนหนังสือมีแหม่มมาสอนนู่นนี่อยู่ในวังหมดเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางของศิลปะวิทยาการนะคะการนุ่งเสื้อผ้านุ่งสีก็เช่นกัน ถ้าให้รู้ว่าเป็นชาววัง จะไม่นุ่งอะไรก็ได้ไม่เออเลอะเตอ และตรงนี้สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันที่เราก็มักจะถือเอาตรงนี้แหละเป็นสีมงคลด้วยเดี๋ยวลองมาฟังดูนะคะว่าคนโบราณช่างคิดละเอียดละออมาก อันนี้เป็นตอนที่แม่แช่มสอนพลอย พลอยดูให้ดีนะ แม่จะจัดผ้านุ่งผ้าห่มสีประจำวันให้ดู อยู่ในวังโตขึ้นจะได้แต่งตัวถูก แม่หยิบผ้านุ่งผ้าห่มออกมาวางด้วยกันอย่างละคู่แล้วอธิบาย ผ้านุ่งผ้าห่มผ้านุ่งที่แม่แช่มพูดก็หมายถึงผ้าโจงนะคะส่วนผ้าห่มก็คือสบายนั่นเองแต่ถ้ากลางคืนเขานุ่งเป็นผ้าแถบเขาก็จะสีเดียวกันกับสบายนะคะ นี่สำหรับวันจันทร์ นุ่งเหลืองอ่อนห่มน้ำเงินอ่อนห่มก็คือห่มสบายนะคะหรือจะห่มบานเย็นก็ได้แต่ถ้าวันจันทร์จะนุ่งสีนี้ลูกน้ำเงินนกพิราบต้องห่มจำปาแดงแล้วแม่ก็หยิบผ้าห่มสีดอกจำปาแก่ๆวางทับบนรอยสีน้ำเงินเหลือบที่วางไว้ วันอังคาร ลูกต้องนุ่งสีปูนหรือม่วงเม็ดมะปรางแล้วห่มโศกถ้านุ่งโศกหรือเขียวอ่อนต้องห่มม่วงอ่อนโอ้โหเป็นยังไงคะ วันพุธนุ่งสีถั่วก็ได้สีเหล็กก็ได้แล้วห่มจำปา วันพฤหัสนุ่งเขียวใบไม้ห่มแดงเลือดนกหรือนุ่งแสดห่มเขียวอ่อน วันศุกร์นุ่งน้ำเงินแก่ห่มเหลืองวันเสาร์นุ่งเม็ดมะปรางห่มโศกหรือนุ่งผ้าลายพื้นม่วงก็ห่มโศกเหมือนกัน เนี่ยผืนนี้แหละผ้าลายพื้นม่วงหายากจะตายไปกุลีหนึ่งก็มีผืนเดียวเวลาไว้ทุกข์ก็นุ่งผ้าลายพื้นม่วงนี่เหมือนกันแต่ต้องห่มสีนวลวันอาทิตย์จะแต่งเหมือนวันพฤหัสก็ได้คือนุ่งเขียวห่มแดงหรือไม่อย่างนั้นก็นุ่งผ้าลายพื้นสีลิ้นจี่หรือสีเลือดหมูแล้วห่มโศกจำไว้นะพลอยอย่าไปแต่งตัวเรื่อร่าเป็นคนบ้านนอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าแม่เป็นชาววังแล้วไม่สอน นี่ไงคะแหมเมื่อกี้ฟังแล้วเป็นยังไงคะเดี๋ยวจะไปหยิบกางเกงหยิบกระโปรงหยิบเสื้อมาดูเชียวใช่ไหมคะโอ้ก็ลองดูนะคะมีไหมล่ะคะครบสีตามที่คนโบราณว่าไว้ ย้อนกลับไปดูละครก็ได้ค่ะละครที่เป็นละครยุคพีเรียดย้อนยุคในรั้วในวังจะสังเกตเขานุ่งกันเป็นสีเดียวกันหมดเลยตอนนี้มันก็อยู่ที่ว่าผ้าจะดีสีจะดีไหมคราวนี้อยู่ที่ฐานะและอยู่ที่บรรดาศักดิ์ละถ้าใครมีเงินหน่อยก็จะสามารถซื้อผ้าหรือทอผ้าจากไหมชั้นดีได้จากฝ้ายเป็นไหมนะคะหรือนั่นก็เป็นผ้าฝ้ายแต่เขาก็จะพยายามให้สีอยู่ตามนี้กัน นี่คือกุศโลบายถามว่าเป็นกุศโลบายอะไรเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประเพณีปฏิบัติที่มันทำให้ดูแล้วรู้ว่าอันนี้คือ ไม่ได้เรียกว่าพวกใครพวกมันแต่อันนี้คือให้รู้ว่าเนี่ยเราจะทำอะไรมันจะต้องเกิดจากการ ตั้งใจ เกิดจากการไม่ช่วยอะแม้กระทั่งการแต่งตัวก็ต้องคิดว่าอันนี้ต้องแมทช์กับอันนี้นะคะแล้วปรากฏว่าสีคู่นี้ลองไปดูจริงๆค่ะมันเป็นสีที่มันดูแล้วมันก็พอเจาะจริงๆแล้วสมัยก่อนเขาใช้ย้อมด้วยธรรมชาติหมดเลยนะคะพืชพันธุ์จากธรรมชาติ สนุกหรือยัง อันนี้คือเรื่องการแต่งตัวพลอยเริ่มจะเป็นสาวละ ตัดข้ามไป สมมุติโกนจุกเรียบร้อยผ่านเวลาโกนจุกของพลอยไปแล้วนะ เอาเรื่องที่ทุกคนอยากรู้แม่พลอยเป็นเด็กเรียบร้อยแบบนี้มีความรักบ้างไหมก่อนที่จะมาแต่งงานกับคุณเปรมมีค่ะ แม่พลอยนี่แหละมีรักครั้งแรกค่ะ มีรักครั้งแรกเลยในชีวิตเลย รักครั้งแรกของแม่พลอยก็คือรักที่ไปเจอกับ คนใกล้ตัวค่ะคือพ่อเนื่องนะคะ พี่เนื่องเป็นพี่ชายแท้ๆของช้อยเขาไปเจอกันเมื่อตอนที่พลอย โกนจุกใช่ไหมโกนจุกอย่างพลอยนี่ก็ถือว่าเป็นลูกขุนนาง พ่อของช้อยก็ถือว่าถึงจะมีตำแหน่งต่ำกว่าพ่อพลอยแต่ก็เป็นข้าราชการเพราะฉะนั้นเขาจะวัดถึงความที่แบบว่ามีหน้ามีตาในสังคมสมัยก่อนเขาก็วัดกันโดยเวลามีงานของลูกนี่แหละค่ะใครที่จัดงานมีฐานะหน่อยก็จัดงานโกนจุก3วัน3คืนนู่นนี่ไปก็เลยทำให้พลอยรู้จักพี่เนื่องและ ด้วยความที่ไม่เคยเจอเพศตรงข้ามมาก่อนพี่เนื่องก็รักพลอยจริงชื่นชอบในความ น่ารักความเรียบร้อยของกุลสตรีแต่มีอันเป็นไป ที่ทำให้ทั้งคู่นั้นไม่ได้เกิดมาเป็นเนื้อคู่นะคะพี่เนื่องไปเป็นทหารที่เขาเรียกว่าหัวเมืองคือปากน้ำโพ แล้วก็ มีลูกสาวแม่ค้าที่มาดูแลปฏิบัติถือว่าเป็นทหารไปนี่ก็ต้อง มีคนมาดูแลเป็นนายทหารไปก็สุดท้ายความใกล้ชิดนะคะก็ทำให้พี่เนื่องไปได้เมียคือแม่สมบุญที่ต่างจังหวัดก็มีเหตุให้แคล้วคลาดกับพลอยแต่มาดูการที่ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชนะคะสามารถเขียนพรรณนาถึงตอนที่พลอยอกหักได้เนี่ยเราว่าท่านแบบว่าท่านลุ่มลึกมากแม้กระทั่งเป็นแค่ตัวหนังสือนะคะท่านยังเขียนแล้วก็แบบว่าโอ้โหอ่านแล้วแบบเรานี่แบบสงสารแม่พลอยเลยว่าแบบคือตอนนั้นก็โกรธพี่เนื่อง แทนเลยนะแทนแม่พลอยไปเลยว่าแม่ ทำไมถึงแบบว่า เป็นอย่างนี้ได้เนาะผู้ชายแต่พอตัวเองเนาะมาแต่งงานแล้วเนาะมาเข้าใจพอเราโตขึ้นนะเราก็มันก็เป็นอย่างนี้เองอะผู้ชายเป็นธรรมชาติสังคมมันให้ผู้ชายเป็นแบบนี้โอเค บ่นเยอะแล้ว เราลองมาฟังกันนะคะที่ว่าพี่เนื่อง ตอนพลอยอกหักนั้นท่านผู้ประพันธ์เนี่ยท่านพรรณนาเอาไว้ขนาดไหนนะคะเขาจะจีบกันอย่างไรคนอาจจะคิดว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเขียนเพลงยาวเขียนเพลงยาวก็คือเขียนจดหมายแต่คนโบราณเนี่ยเขาเจ้าบทเจ้ากลอนเขาไม่ได้เขียนกันธรรมดาเขาก็จะเขียนกันด้วยภาษาสวยนะคะมากมายไก่กอง เช่นกัน ถือว่าเป็นความผิดนะต้องแอบมันก็ตื่นเต้นเหมือนปัจจุบันนะเหมือนแอบเจอกันพ่อแม่ไม่ให้รู้การเขียนเพลงยาวแต่พลอยมีช้อยเป็นตัวช่วยถึงแม้ว่าจะอยู่ในกรอบนะคะพลอยไม่มีทางที่จะได้ออกไปแบบว่าทำอะไรไม่ดีไม่งามแต่ผู้ใหญ่รู้ก็ไม่ได้ช้อยก็เห็นว่าเป็นพี่ชายตัวเองแล้วก็อยากได้เพื่อนรักเนี่ยมาเป็นสะใภ้นะคะก็จะมีการแอบส่งเพลงยาวของกันและกันให้แต่มันก็ยังอยู่ในกรอบประเพณีมันก็เลยไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้น ตอนนี้ จดหมายพี่เนื่องเป็นคนเขียนมาหาน้องสาวเพื่อบอกเรื่องตัวเองเพื่อให้ส่งบอกพลอยว่าเขาจำใจต้องจากลา ตรงนี้เอ้ยข้ามตอนจดหมายไปเดี๋ยวค่อยมาเล่าตอนพลอยมีความรักให้ฟัง หลังจากช้อยเล่าในจดหมายให้ฟัง พลอยโลกเหมือนหยุดอยู่กับที่อันนี้คือความรู้สึกของพลอยนะคะ พี่เนื่องมีเมียแล้วพลอยได้ยินเสียงเหมือนใครมากระซิบที่ข้างหู พี่เนื่องมีเมียพี่เนื่องของพลอย พลอยเคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้ไปปฏิบัติเอาใจพี่เนื่องคิดแล้วคิดอีกไม่เคยลืม จนเหมือนกับว่าพลอยเกิดมาเพื่อว่าวันหนึ่งจะได้อยู่ปฏิบัติพี่เนื่องไปตลอดชีวิต แต่เดี๋ยวนี้หน้าที่นั้นกลายเป็นของคนอื่นเขาไป เขาจะดูแลพี่เนื่องอย่างไร ใจเขาจะตรงกับใจพลอยหรือไม่ เขาจะไปรู้หรือว่าพี่เนื่องชอบสิ่งใดและไม่ชอบสิ่งใด พี่เนื่องบอกว่าไม่รักเขาแต่เขาก็เป็นเมียพี่เนื่อง พลอยไม่เคยนึกว่าคนที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนั้นจะต้องอาศัยเหตุว่าเป็นเมียแต่อย่างเดียว พลอยนึกว่ารักกันอย่างเดียวก็พอ พี่เนื่องขอให้พลอยลืมพี่เนื่องเสีย ชาติก่อนพี่เนื่องทำบุญมาเพียงเท่านี้ พลอยจะลืมได้อย่างไร ดับฟืนดับไฟนั้นดับได้ทันทีแต่จะลืมพี่เนื่องนั้นเหมือนกับดับพระอาทิตย์ พระจันทร์ใครจะไปทำได้ โอ้โหเป็นไงคะ นี่คือการเขียนที่แม้กระทั่งเป็นตัวหนังสือ ท่านก็ยังเขียนให้คนเนี่ยติดตามไปถึงความรู้สึกของตัวละครภาษาที่ใช้เป็นภาษาที่ง่ายมากบอกถึงความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่เวลาอยู่กับตัวเองแล้วรำพึงรำพันถึงชายคนรักเนี่ยได้ รู้สึกว่าเธอก็ไม่ได้ต่างจากใครเลยเพียงแค่ว่าเธอเก็บงำเอาไว้ในใจแต่พรรณนาให้คนอ่านได้รู้ได้นะคะเหล่านี้คือเสน่ห์ของสี่แผ่นดินค่ะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากมากมายเหลือเกินนะคะ มีอีกเยอะนี่ก็เป็นครั้งที่2คลิปที่2แล้วนะคะ เอาทีละสั้นๆดีกว่าแล้วฟังกันบ่อยๆทุกวันดีกว่านะคะ เอาละค่ะ อยากติดตามนะคะกดนะคะกดติดตามเลยมากกว่าหนังสือนะคะในป้าอาบน้ำร้อนมาก่อน เดี๋ยวสี่แผ่นดินคลิปหน้าแม่พลอยเจอคุณเปรมแน่นอนค่ะไปค่ะรอคลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ